สวัสดีค่ะ หญิง มาลิลีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงจะมาพูดถึงทำเลย่านบางนาค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่น่าสนใจ น่าจับตามอง แล้วก็เป็นทำเลที่มีศักยภาพค่ะ เราจะเห็นว่าในปี 2568 นะคะ จะมี Developer หลายเจ้าค่ะ เตรียมเปิดตัวโครงการบ้านระดับ Luxury ไปจนถึง Super Luxury หลายโครงการบนทำเลบางนาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้หญิงจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมบางนาถึงน่าสนใจค่ะ บางนานะคะเป็นทำเลที่อยู่ในเขตกรุงเทพตะวันออกนะคะ ซึ่งการขยายตัวของเมืองเนี่ยก็ขยายไปทางกรุงเทพตะวันออกนี่แหละ เพราะว่ามีหลายสาเหตุเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรื่องการคมนาคมที่สะดวกสบายค่ะ มีทางด่วนบูรพาวิถี แล้วก็มีถนนบางนาตราดนะคะ ที่เชื่อมไปจังหวัดทางภาคตะวันออก หรือว่าไปจังหวัดพื้นที่เขต EEC ค่ะ จะมีจังหวัดปริมณฑลอย่างจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่ถือว่าเป็นจังหวัดพื้นที่เศรษฐกิจเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาที่ดินค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ รวมทั้งศูนย์การค้า รวมถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็อยู่ในพื้นที่เขตบางนาเช่นเดียวกันค่ะ และในอนาคตนะคะ ก็จะมีโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเงินค่ะ เชื่อมการเดินทางจากบริเวณแยกบางนานะคะ ไปจนถึงสุวรรณภูมิค่ะ ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะสนับสนุนให้ย่านบางนานะคะ มีศักยภาพและก็เจริญเติบโตมากขึ้นกว่านี้แน่นอนค่ะ ถ้าเราพูดถึงทำเลบางนาค่ะ โดยเฉพาะบางนาต้นๆนะคะ เราก็จะนึกถึงทำเลที่ถือว่าเป็นใจกลางของบางนาอยู่จุดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือบริเวณเมกาบางนาค่ะทุกคน ซึ่งจะอยู่จุดตัดของถนนบางนาตราดนะคะ กับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ เพราะอะไรทำเลนี้ถึงถือว่าเป็นใจกลางบางนานะคะ ก็เพราะว่ามีการพัฒนาที่ดินเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ อันดับแรกเลยก็คือมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่อย่างเมกาบางนานะคะ เกิดขึ้นตรงนั้น แล้วก็รอบๆทำเลตรงนั้นก็มีการพัฒนาที่ดินไม่ว่าจะเป็นโครงการที่อยู่อาศัย หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็เกิดขึ้นตามมานะคะ แล้ววันนี้นะคะหญิงก็จะมาพูดถึงโครงการหนึ่งนะคะที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านเดี่ยว Ultra Luxury ที่อยู่ติดริมสนามกอล์ฟเมืองแก้วค่ะ เป็นทำเลที่ถือว่าเป็น Prime Location นะคะ หาที่ดินได้ยากมากๆค่ะ เพราะว่าเจ้าของโครงการนะคะ เขาซื้อที่ดินจากเจ้าของสนามกอล์ฟค่ะ มาพัฒนาเป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรูที่มีเพียงแค่ 18 ยูนิตค่ะ นั่นก็คือโครงการ แซงค์ รอยัล ดิ เอททีน บางนากม.7 ค่ะ พัฒนาโดย A5 นะคะ หรือว่าบริษัท Assetfive Group จำกัดมหาชนค่ะ location ของเขานะคะ ก็คืออยู่ติดริมสนามกอล์ฟเมืองแก้วเลยนะคะ อยู่ในซอยราชวินิตบางแก้วค่ะ ซึ่งเป็นซอยเดียวนะคะ ที่สามารถเดินทางเชื่อมไปเมกาบางนาได้นะคะ ภายในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ และที่สำคัญโครงการของเขาเนี่ย นอกจากจะอยู่ริมสนามกอล์ฟแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียนเนี่ยประมาณสัก 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่นี่ค่ะพัฒนาเป็นบ้านเดี่ยวระดับ Ultra Luxury นะคะ ที่มีบ้านเพียงแค่ 18 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ได้ความ private แล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ และที่นี่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้นนะคะ ที่มาพร้อมกับลิฟต์ส่วนตัวทุกหลังค่ะ พัฒนาบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 120 ตารางวา ไปจนถึง 246 ตารางวานะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 748 ตารางเมตร ไปจนถึง 1,070 ตารางเมตรค่ะ และบ้านที่นี่นะคะก็ออกแบบให้รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกๆ generation ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่คนออกแบบเขาให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือพอเปิดประตูบ้านเข้าไปเนี่ยจะต้องรู้สึกถึงความกว้างของพื้นที่ที่เป็น common area นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อพื้นที่ common area แต่ละจุดเนี่ยให้ถึงกันได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ พื้นที่ที่ต้องการความเป็น private อย่างห้องนอนนะคะ ก็ออกแบบให้ได้รับความเป็นส่วนตัวสูงสุดเหมือนกันนะคะ บ้านทุกหลังอย่างที่หญิงบอกไปนะคะ ก็จะรองรับการอยู่อาศัยทุกๆ generation ก็คือจะมีลิฟต์ส่วนตัวค่ะ มีห้องนอนที่ชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นโครงการ rare item นะคะ ที่หาแปลงที่ดินได้ยากมากๆค่ะ แล้วก็ใน 18 ยูนิตเนี่ยจะสามารถมองเห็นวิวสนามกอล์ฟเนี่ย 7 ยูนิตนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจโครงการค่ะ สามารถแวะไปดูบ้านตัวอย่างได้ ซึ่งเขาจะเปิด Pre-sale แล้วก็เปิดบ้านตัวอย่างให้ดูเป็นครั้งแรกวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ 22-23 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเปิดให้ดู 2 หลังนะคะ ก็จะแบ่งเป็นบ้าน type เริ่มต้นกับบ้าน type ใหญ่ที่สุดในโครงการนะคะ ซึ่งหญิงไปดูบ้าน type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการมาแล้วนะคะ หลังนี้โครงการขายราคาพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ อยู่ที่ 220 ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านเปล่านะคะ ก็จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 120 ล้านบาทค่ะ ส่วนราคาเริ่มต้นของโครงการนะคะอยู่ที่ 75 ล้านบาทค่ะ